ครับ
ตอนนี้เวลา6:30นะครับ
พี่เปาจะพามาดูอะไรตามมาเลย
เขานั่งกินกาแฟกับนม พ่อเขา นี่ครับโรงแรมนอนเมื่อคืน
โรงแรมอะไรไม่รู้แข็งแข็ง
นี่ครับ โอ้วิวสวย
จอดกับรถพี่เปาตรงนี้
อ๋อ โอเค
แต่รถพี่เปาเห็นได้เลยว่าอะไรตกบนหลังคาใครบ้าง
วิวกรุงเทพมหานคร ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ เอาไปครับ เอาไปครับ
เดี๋ยวแอร์ออกเข้ามาเข้ามา
โอเคครับ
มาเดี๋ยวเอออก
นี่ครับโอ้ดูเขากินอะไรครับเพื่อนๆป๊ากินอะไร
อย่าดูของกินเขาดิ
กาแฟฟรี ดีสุดในนมโรงเรียนเนี่ย
<laughs> เขากินกับนมโรงเรียนครับ เอาไปครับ โอเคครับ